ครับ สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการสร้าง template ใน AutoCAD เป็นของตัวเองกันนะครับ เวลาทำงานเราจะได้ไม่ต้องตั้งค่าทุกครั้งนะครับ เวลาเราเขียนงานทุกครั้งเราจะต้องมาตั้งค่า Dimension Layer อะไรพวกนี้ฮะ เราสามารถตั้งค่าเป็น template ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น Title Block ในส่วนของบริษัทตัวเอง ก็ตั้งค่า template เก็บไว้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการทำก็คือลอง new file ก่อนครับที่ตัว A กดมาที่ตัว A แล้วก็ new นะครับปกติแล้วถ้าเรา new file โดยที่ไม่มี template เราก็จะเลือกเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ ACAD เฉยๆนะครับ ตัวที่สามจากบนแต่ถ้าเรายังไม่มี template เราก็จะเอาประยุกต์ เราเอา template ของโปรแกรมมาประยุกต์มาประยุกต์นะครับมันจะได้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นผมเลือกเป็นตัวนี้ Tutorial ไอ เอ็ม เอฟ จี ครับ เอาของโปรแกรมเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามา modify ให้เป็นชื่อของตัวเองครับ กด Open ครับ โอเค ได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้มันก็จะมี title block มาเห็นไหมครับนี่ครับ อ่า เราลอง อันดับแรกเราต้องแก้เป็นของตัวเองก่อนครับ ผมจะทำในสองส่วนเลยนะครับ ทั้งในหน้าโมเดล sheet model ครับ ในส่วนของ Layout นะครับ ตกแต่งในส่วนของ Layout ก่อนครับ เราอยากจะเพิ่ม detail รายละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการระเบิดก่อนครับ พิมพ์ X นะครับ X X Space Bar เลือกกรอบ Space Bar ระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ modify อะไรก็ได้ เขียนเข้าไปเลยครับ โอเค อย่างเงี้ยครับสมมติผมจะ copy ตรงนี้ขึ้นไป ก็ระเบิดปกติเห็นไหมครับ จะดึงแก้ไขให้เรียบร้อยครับ อยากจะเอารูปโลโก้ตัวเองมาใส่ก็ insert hashtag โลโก้นะครับเอาโลโก้ของผมเองอ่ะ open เอารูปมาใส่นะครับนี่ครับ ดึงแล้วก็ move โอเค ถ้าอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ปกติจะ copy จาก text ตัวนี้ไปใช้งานอะไรก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเลือกฟอนต์นะสมมติดับเบิลคลิกเข้าไปแก้ตัวหนังสือได้เลยครับวันชัยติวเตอร์ครับ สมมติ T U T O R อยากจะให้ตัวหนังสือมันใหญ่ก็คลิกที่ตัวหนังสือ คลิกขวา property text height นะครับ ใส่เป็นหนึ่งใหญ่ไป ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสาม เนี่ยประมาณนี้ครับหรืออยากจะให้เป็นตัวหนาหน่อยก็ดับเบิลคลิก เปลี่ยนฟอนต์ นี่ครับ เปลี่ยนฟอนต์เอา text Roman นะครับอ่ะ standard อะไรเงี้ยครับ โอเค ต่อมานะครับอันนี้สมมติเราเราไม่อยากเอาตรงนี้แล้วก็แก้เอาลบได้ครับ อ่าอันนี้คือ modify อ่าในส่วนของที่เพจ ในส่วนของ sheet model เออพูดผิด อ่า sheet layout นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่าอันนี้เรา copy ไปใส่ในหน้าโมเดลบ้างครับ วิธีการ copy ก็ต้องใช้ Ctrl C นะครับ ครอบมันครับ ครอบมัน Ctrl C นะครับ แล้วก็มาวางในหน้าโมเดล Ctrl V ก็จะได้เป็นกรอบทั้งสองที่นะครับ เพราะในงาน AutoCAD เนี่ยจะมีสองส่วนนะครับ เราจบในหน้าโมเดลเลยก็ได้ หรือจะทำโมเดลเสร็จจะมาพิมพ์ในหน้า Layout ก็จะได้เหมือนกันนะครับ นี่คือเอามาแก้ไขจากในส่วนของโปรแกรมเขาเองนะครับ default โปรแกรมมีให้มานะครับ แล้วเราก็มา modify เอาส่วนเราจะตั้งค่า dimension style ก็ตั้งสักตอนนี้เลยนะครับ ตั้ง layer นี่ครับ มันจะมีมาให้นะครับ เราจะตั้งค่า layer เข้า new ไปเลยครับ ผมจะเส้นปะอย่างเงี้ย rename อ่ะเส้นปะเส้น center ก็เพิ่มมาเลยครับ center ก่อน center ก็เลือก line type ข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโหลดใหม่นะครับ line weight เปลี่ยนด้วยครับ center ก็บางๆใช่ไหมครับ เปลี่ยนสีอย่างเงี้ยเส้นปะก็คลิกขวา new layer hidden เส้นปะสีฟ้า line type ก็ hidden อย่างเงี้ยครับเส้นปะก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อ่านะครับเราก็ตั้งค่า layer ให้เรียบร้อยถ้าเพราะว่ามันเป็น template ของตัวเองนะครับ ข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องมาตั้งสมมติเราตั้งประมาณนี้เสร็จแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ต้องตั้งค่าก็ dimension style นะครับ annotate คลิกมาที่ annotate ตัวนี้ครับ dimension style ครับ new เลยก็ได้ครับวันชัย continue ตั้งค่านะครับ ปกติก็เอาเปลี่ยนสีตัวนี้ เขียว ฟ้าเทคก็เอาเป็นสีชมพูฟิตตรงนี้ใส่ไป use overall scale ก็ใส่ไปสักห้าก็ได้ครับ primary unit สองตำแหน่งอย่างนี้ครับ ตั้งเอามาที่ text ด้วยครับ text นี้เปลี่ยนเป็น above ไอ เอส โอ standard ตั้งใส่เรียบร้อยครับ close ข้างหน้าเราจะได้ไม่ต้องตั้งครับก็ตั้งค่า dimension style ตั้งค่า layer นะครับ ตั้งค่า snap ให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ object snap โอเค กด select all ตัวนี้ครับ ติ๊กตั้งฉากตัวโหมด เปลี่ยนชื่อตรงนี้หน่อยนึงครับ ตรง layout คลิกขวา rename ตั้งชื่อว่าวันชัย template แล้วกันครับ หรือบางคนก็เรียกว่า title box นะครับ หรือเรียก box เฉยๆก็ได้ โมเดลเห็นไหมครับ หลังจากเราแก้ไขเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ได้ตามที่ต้องการแล้ว สมมติเราต้องการประมาณแค่นี้ template เรา ข้างหน้าเราก็ มาจะได้มีกรอบเลยนะครับ ให้ทำการสำคัญนะครับก็คือหัวใจอยู่นี่แหละ อยู่ตรงที่การ Save As ครับไปที่ตัว A Save As ตรงนี้ครับ เลือกเป็น ดี ดับเบิลยู ที ครับนี่ Drawing Template คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับตั้งชื่อว่า วันชัย Template เอาเป็น สิบแปดจุดหกจุดสองหนึ่ง ครับวันนี้นะครับ สิบแปด เป็นนามสกุล template ครับ กด save ตรงนี้มันจะเข้าไปอยู่ใน default template ของตัวโปรแกรมนะครับ กด save ครับปึ้งตรงนี้ก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับ กดโอเคไปเลย เรียบร้อยนะครับ สังเกต ชื่อด้านบนนะครับ ยังเป็น ดี ดับเบิลยู ที อยู่นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ การสร้าง template ทีนี้เราจะเอามาใช้งาน ปกติแล้วก็ new ตัว A แล้วก็ new นี่ครับ สังเกตใช่ไหมครับ ถ้าเราเลือกตัวนี้ เป็น A C A D เฉยๆ มันก็จะไม่มีอะไรขึ้นมา เพราะว่า มันไม่ได้มี template title box อยู่นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็ new แล้วก็ open ครับ อ่า เวลาวัดระยะตั้งค่าต่างๆ มันก็จะ มาให้แล้ว เห็นไหมครับ layer ต่างๆที่ สร้างไว้ก่อนอันนี้ก็จะติดมาด้วย template ตัวนี้ก็จะมาเห็นไหมครับ ที่ว่า เราสร้างไว้ทั้ง layout ทั้งโมเดลเราจะ เขียนไว้ตรงไหนก็ได้ครับ โอเคนะครับสำหรับการสร้าง template ลองปิดมาอีกทีนึง อย่าลืมนะครับ new ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก template หรือถ้าใครมี template อยากจะ copy ไปให้เพื่อนนะครับ นี่ครับก็กด new แล้วก็ดูตรงนี้ครับ path ไฟล์มัน เข้าที่ตรงนี้ครับ ได้ C user admin app data local Autodesk สองพันยี่สิบ E N U template นะครับ แล้วก็เข้ามาตาม path ไฟล์ตามนี้ แล้วก็ copy ไฟล์ให้เพื่อนนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ คนหนึ่งทำแล้วก็อีกคนหนึ่ง ก็มาใช้งาน ถ้าอยู่บริษัทเดียวกันก็ควรจะเป็น template เดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การใช้งาน template กดแชร์กดไลค์ เพจกันด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้กันครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ